พระเจ้าตรัสว่าเชื่อฟังบัญญัติของฉัน ด้วยเหตุนี้คุณจึงรู้จักลูกที่แท้จริงของพระเจ้า แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าตรัสกับทิโมธีสำหรับทุกคนที่มีหูที่จะได้ยิน เกี่ยวกับผู้ที่กล่าวว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่บอกให้คุณเชื่อฟังกฎหมาย คุณธรรม บัญญัติสิบประการ ทิโมธีเกี่ยวกับข้อพิพาทที่วิปริตเหล่านี้ ซึ่งรบกวนจิตใจของคุณ ทำไมคุณถึงปล่อยให้มันเป็นเช่นนั้น ทิโมธี คำให้การเท็จของพวกเขาสำหรับคุณคืออะไร คุณมีส่วนอะไรกับพวกเขา ความจริงของเรื่องนี้ไม่ได้ชัดเจนในพระคัมภีร์แห่งความจริงหรือ ฉันไม่ได้กำหนดเส้นทางที่คดเคี้ยวเหล่านี้ให้ตรงในจดหมายหลายฉบับเหล่านี้ ซึ่งเหมือนกันหรือไม่ แต่ข้าจะพูดเพื่อเห็นแก่ผู้เลือกสรรของข้า ผู้เชื่องและผู้ไม่เชื่อง ผู้ถ่อมตัวและผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ ซึ่งทั้งสองจะเข้าสู่การพักผ่อนของข้าในวันสุดท้าย บาปนี้สาหัสและไม่ควรพูดถึง หรือพูดในลักษณะดังกล่าว แต่พวกเขาได้ประกาศมันแม้จะไม่รู้ความจริงโดยสมบูรณ์ ใช่ พวกเขาเป็นพยาน แม้กระทั่งความผิดของพวกเขาเอง ล้มเหลวในการเห็นความโง่เขลาของวิถีทางของพวกเขา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับคริสตจักรที่เป็นโมฆะเหล่านี้ กับคนไร้กฎหมายเหล่านี้ทั้งหมด คุณจะไม่หมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันไม่รู้จักคุณ ผู้ใดที่ประกาศนามของฉัน และของประทานฟรี แล้วไปบิดเบือนมันต่อหน้าพยานหลายคน เพื่อเป็นการแสดงประกาศความชอบธรรมของตนเองต่อหน้ามนุษย์หรือไม่ ฉันคือพระเจ้า เราคือพระเจ้า ความชอบธรรมของคุณ แล้วเจ้ามาต่อหน้าเราได้อย่างไร แม้กระทั่งเรียกนามของเราว่า พระเจ้าสถิตอยู่ในเรา และโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณของพระองค์ เราดำเนินตามพระมัพพฤติของพระองค์ คุณได้ให้การเท็จอย่างแน่นอน คุณได้ติดตามซาตานและดูหมิ่นพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา แม้ในลำดับสูงสุด เพราะคุณยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ฉันเกลียดชัง โดยยืนยันว่าพระวิญญาณแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดจะไม่พูดว่าให้เชื่อฟังกฎหมายทางศีลธรรมของพระบิดาซึ่งศักดิ์สิทธิ์ ยุติธรรมและดี แต่คุณยังคงพูดต่อในคำพูดที่วิปริตของคุณ พูดต่อต้านสิ่งที่สำเร็จและยึดถือในตัวฉันเอง ต่อต้านสิ่งที่ฉันได้ยกย่องในตัวฉันเอง ก่อมลพิษให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และส่วนนั้นของตัวฉันเอง ซึ่งฉันได้แบ่งปันกับที่รักของฉัน ทำลายสิ่งที่ฉันได้เขียนไว้ในหัวใจของพวกเขา แม้แต่ในส่วนภายในสุดของพวกเขา ซึ่งทุกคนจะมีชีวิตอยู่ด้วย ดูหมิ่น การทำลาย โง่มาก คุณได้บิดเบือนเกรซ ทำให้ผู้เขียนชีวิตเป็นผู้เขียนบาป เด็กโง่ เรือทุจริต พระบิดาแห่งแสงสว่างจะทรงส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ลงมา แม้จะหลั่งไหลลงมาบนเนื้อหนังทั้งปวงเพียงเพื่อจะยืนหยัดต่อต้านพระองค์หรือไม่ พระเจ้าไม่สามารถและจะไม่แตกแยกกับพระองค์ ดังนั้น ทิโมธีและทุกคนที่ได้ยินคุณรู้อยู่แล้วว่าพวกเขาพูดด้วยวิญญาณใด เพราะวิญญาณนั้นมีชื่ออยู่แล้วและมีอยู่ในโลก แม้กระทั่งตอนนี้เขียนไว้แล้ว ดังที่ข้าพเจ้าได้พูดโดยผู้รับใช้ของข้าพเจ้า และถูกพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำออกมา ตอนนี้พระวิญญาณตรัสอย่างชัดเจนว่า ในวันหลังบางคนจะพรากจากความเชื่อ ให้ความสำคัญกับวิญญาณที่หลอกลวงและหลักคำสอนของปีศาจ และวิญญาณเหล่านี้มีชื่อพวกเขาถูกเรียกว่าวิญญาณของมาร ฉันจะไม่แก้ไขหรอ ฉันจะไม่ลงโทษ ฉันจะตอบแทนใครก็ตามที่พูดเช่นนั้นหรือไม่ พวกเขาไม่ได้ยุยงให้เกิดการกบฏต่อพระเจ้าหรือ การพูดเป็นเรื่องน่าซื่อใจคด มีมโนธรรมไม่เกรียมเหมือนเหล็กร้อน เพราะพวกเขาแสวงหาเกียรติเราด้วยริมฝีปากของพวกเขา โดยเปล่าประโยชน์ ขณะเดียวกันก็รักษาหัวใจของพวกเขาให้ห่างไกลจากเรา เพราะพวกเขาดูหมิ่นฉัน แม้แต่ส่วนที่ฉันเทออกมา ซึ่งพวกเขายังไม่ได้รับ ที่รัก ผู้เรียกตัวเองด้วยพระนามของเรา ลับจากเราไม่รู้จักคุณ เพราะวิญญาณบริสุทธิ์เป็นของฉัน ทำให้คุณจำได้แม้กระทั่งทั้งหมดที่ฉันสอนคุณ แล้วพระวิญญาณจะพูดขัดกับฉันได้อย่างไร กลับมาหาข้า แม้เป็นเด็ก และข้าบอกความจริงแก่ท่านว่าจะเข้าสู่การพักผ่อนของข้า และหลบหนีจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดที่กำลังจะมาบนแผ่นดินโลก อดทนและยืนตัวสูงด้วยคอที่เหยียดออก และเจ้าจะต้องต่ำต้อยอย่างแน่นอน ความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างยิ่งในวันของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ นี่คือวิธีที่คุณจะรู้จักบุตรของพระเจ้า พวกเขารักษาบัญญัติและมีพยานหลักฐานของพระเยซูคริสต์ เพราะถ้าผู้หนึ่งมาและเป็นพยานแต่พยายามไม่รักษาบัญญัติของพระเจ้า เขาก็เป็นคนโกหกและไม่ได้รับ และถ้ามีใครมาพูดว่า รักษาบัญญัติ แต่ยังไม่มีคำพยานของพระเยซูคริสต์ คนนี้ก็จะพบว่าเป็นคนโกหกด้วย พวกเขาไม่รู้จักเรา และฉันไม่ได้ส่งพวกเขาไป เพราะพระบุตรมิได้สถิตอยู่ในพวกเขา พวกเขาไม่มีความรักต่อพระเจ้าในหัวใจของพวกเขา ผู้รับใช้ที่ไม่มีประโยชน์ ซึ่งขาดปัญญา ไม่อยู่ในความรักของพระบิดาศรัทธาของพวกเขาไร้ประโยชน์ เพราะความรู้ของพระเจ้าได้พรากจากพวกเขา โดยที่พวกเขามาเลี้ยงด้วยหลักคำสอนที่ขมขื่นและวิปริตเหล่านี้ ของมนุษย์ที่มีอำนาจ ปฏิเสธขนมปังแท้แม้แต่พระวจนะจากปากของเรา ซึ่งมนุษย์ทุกคนจะมีชีวิตอยู่ พวกเขาจะถูกจับและโยนลงไปในความมืดเพราะข้าพเจ้าบอกความจริงแก่ท่านว่า เวลาจะผ่านไปอย่างแน่นอน และประตูจะถูกปิด ปล่อยให้พวกเขายืนอยู่ข้างนอก ที่ซึ่งพวกเขาจะมองดูสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นด้วยความเย่อหยิ่ง โดยพิจารณาจากสิ่งที่พวกเขานั่งในความภาคภูมิใจ แม้แต่หลักคำสอนทุกประการที่พวกเขายึดถือด้วยความเย่อหยิ่ง ขณะที่มันพังทลายและไหม้เกรียมต่อหน้าต่อตาพวกเขา ทว่าพระเจ้าไม่ได้ปราศจากความเมตตา พวกเขาจะรักษาชีวิตของพวกเขา แต่พวกเขาจะหลบหนีเหมือนหนีผ่านเปลวไฟตามที่เขียนไว้ เพราะไฟของผู้กลั่นจะเดือดดาษถึงเจ็ดครั้ง และจะมีการคร่ำครวญและขบเคี้ยวเคี่ยวฟันครั้งใหญ่ และทุกคนที่ร้องทูลพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนั้น ตามคนที่เหลืออยู่ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเรียก จะเห็นทูตสวรรค์ของพระเจ้าเสด็จขึ้นและลงบนบุตรมนุษย์ ดังนั้นจงกลับใจและกลับไปหาพระเจ้าด้วยความจริง และละทิ้งหลักคำสอนที่ทุจริตและชั่วร้ายเหล่านี้ ที่สอนในคริสตจักรของมนุษย์ออกไปจากพวกเขา และพิสูจน์ว่าคุณได้รับอย่างแท้จริงโดยงานใหม่และประจักษ์พยานที่บริสุทธิ์ การเป็นแบบอย่างที่แท้จริงของพระคริสต์ในตัวคุณ เดินตามพระองค์ ทำตามที่พระองค์ทำ ตะเกียง ประภาคารแห่งความหวัง ส่องแสงท่ามกลางความมืดมิดทั้งหมดนี้ ผู้คนที่ได้รับการฟื้นฟูและขัดเกลาเพื่อชื่อของฉัน ในนามของฉัน ในนามของพระบุตร ตามที่เขียนไว้แล้วให้สำเร็จ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้